นะครับ
อืม
อ่ะมาดูเรื่องของการเลือกตั้งอีกสักเรื่องหนึ่งกันดีกว่านะครับเพราะว่าทางกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละแปดสิบห้าครับ นายนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าจังหวัดเชียงใหม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมสิบเขตเลือกตั้ง หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คนนะครับจากจำนวนราษฎรสัญชาติไทย หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าร้อยเจ็ด คนครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม และการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเขาก็คาดว่าจะต้องมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยร้อยละ แปดสิบห้า ครับ
คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะก็จะได้รับ บัตรเลือกตั้งสองใบนะครับ
ครับ
บัตรแรกนี่นะครับก็เลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง แบบใบที่สองนี่นะฮะก็เลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ โดยกกต.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ครับถึงรายละเอียดทั้งหมดเราไปฟังเสียงผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างกันในบัตรเลือกตั้งก็คือว่าแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจะมีเฉพาะหมายเลขนะครับ จะมีเฉพาะหมายเลขแล้วช่องกากบาทนะครับ บัตรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ จะมีหมายเลขนะครับ มีสัญลักษณ์พรรคการเมือง มีชื่อพรรคการเมือง และช่องกากบาท ดังนั้นผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับในเขตเลือกตั้งของตนเองต้องจดจำหมายเลขของผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และหมายเลขของผู้สมัคร แบบบัญชีรายชื่อให้ดีครับ ซึ่งแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ย พรรคการเมืองก็มีหมายเลขไม่ตรงกันอีกนะครับ ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ จะ มีหนังสือครับที่แนะนำตัวของผู้สมัครและพรรคการเมืองแจ้งไปยังครอบครัวของท่าน ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับ ท่านจะได้รับแจ้งว่าในเขตเลือกตั้งของท่านเนี่ยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตคือใคร รับสมัครแบบบัญชีรายชื่อมีพรรคไหนบ้าง